เคยพากันมาอาบอยู่นี่เนาะเพราะว่าน้ำก็ซื้อแพงน้องเพิ่นนะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิอาบน้ำในบ่อในหนองไว้นี่ <laughs> น้องราตรี โอ้
ตื้น
หมดเลยว่านะ
ตื้น ตื้น
ว่า กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมสบายดีอีหล่าคำแพง
สบายดี
โดยมาน้ำน้องราตรีพี่น้องเอ้ยมานี่ สิแมงสิพากันมายังเขาป่าเขาดอนมานี่
ว่าสิไปล้างเหิบอยู่หลุมพุ่นแหละ
โอ้ล้างรถอยู่นองพามีไปใส่มานี่อีหล่า
โดยเบิ่งในรถนะพ่อ อ่ามื้อนี้เพิ่นไปถ่ายคลิปอยู่ไสก็อาจจะมาถ่ายอ่าปานางเพิ่นแหละ
โอ้ แม่นบ่
โดย
เดี๋ยวทางน้องราตรีเพิ่นสิไปล้างรถพี่น้องอยู่ทางใดยู่ลงหนองคุณบ่
ลงหลุมพุ่นเลย
อ๋อแม่นบ่
เดินทาง
โอ้ทางน้องราตรีไปก่อนเฮาสิไปน้ำน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องไปเบิ่งก่อน เพิ่นสิไปล้างรถอยู่สิได้ติดไปรถแล้ว ไปแล้วทางน้องราตรีพี่น้องเลยไปล้างรถอยู่หนองพุ่นน่ะ พี่หนองอันนี้ก็ได้พี่น้อง มื้อนี้มาน้ำน้องราตรี โอ้ พี่น้องเลยเป็นตามป่าตามโดนใบไม้โป่งเบิดแล้วบัดนี้ ไปตาหาหน่อไม้หาน้ำมันง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พี่น้ำหนองอันนี้ก็ฝนตกลงมาใส่ หนองปลาหนองทงที่เพิ่นดูดปลาตะกี้นะพี่น้อง แต่ตอนนี้ทั้งน้องราตรีสิไปล้างรถอยู่พุ่น เฮาก็สิไปน้ำน้องราตรีเพิ่นสิไปถามเรื่อง เป็นจังใดเนาะเรื่องซ่องของเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่า เป็นจังใดคือบ่เห็นน้องเพิ่นเอาคลิปลง ก็สิเลยมาแวะเล่นน้ำน้องก็สิถามไทยน้องเพิ่นไปนำ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำนองเพิ่นสิมาล้างอยู่นี่ โอ้น้ำนองนี่คือสิบบกจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย อืมต้องมาหอดหนองคักแน่ นี่ น้องราตรีเอ้าสิล้างรถเลยสิเอาหยังตักอีหล่ะอันนี้ ก็ซามันเดียวนี่
บ่มีผู
คือบ่ยืมทางอันยายสามา
เพิ่นมีแต่บัว
เห็นบ่โอ้บัวแล้วแห้งสบายตักแล้วก็หวดรถ
เลยเอาอันนี้ หมดเลยบ่
เออ อืมน่ะอันนี้ก็ซามนี่น้อยเมื่อเอาบัวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ขึ้นมาแป๊บนึง
โอ้จะเอาอันนี้มันก็นานหลอนเนี่ยเนาะ เพิ่นสิทำความสะอาดรถเพิ่นน้องราตรี เออโห นางคาตีคนดุคนมันไม่ได้เผาถ่านบ่เดี๋ยวนี้
ล้างเลยบ่ เอาบ่ซามอันขวดฮักกับเบิดวังอันท้องสามมื้อนี่แหละ
เออ
ฮักก็ได้สองมื้อแต่ว่ายังบ่ได้ขายซ้ำ
ควัดได้เอาเข่าอีกเลย
<laughs> บ่มีคนซื้อ
<laughs> มีคนซื้อ โอ้ยว่าไปแต่อีเติร์ลูกสาวข่อยบ่มีคนซื้อ
อันได้
ได้จักสอบเลยล่ะ
สิบเจ็ดสอบเพราะว่าเฮ็ดเตาบ่ใหญ่ปานใดแบบเหลือบ่พอ
อ๋อ โอ้เฮ็ดเฮ็ดไปเทื่อหน่อยใช่แหละมันจังใหม่เบิดไวเฮ็ดใหญ่
แล้วก็ โดยแล้วก็สิจูดอีกอยู่
อืมเก่งเก่งเก่งถือว่าเก่ง ป้าพี่มาล่างรถสิไปโย่ขึ้นจังได้บาดนี้
อ่ารับถอกแต่ว่าคือว่าหน่อยแค่น้อง
โอ้ไปเอาบัวไป
ไปเอาบัวมาหดเนาะ
โดยโดย โอ้น้องลาตีเพิ่นเมื่อเอาบัวมาพี่น้องเอ้ย โอ้
เดี๋ยวตักน้ำมาเบิ่งก่อน
มาเป็นกำลังใจให้เด้อนี่บ่ได้มาพ้อกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง
มาล้างรถเด้อนี่
เป็นจังใดได้ไม่ตู้เนาะล่ะ
โอ้ยเพิ่นกะสบายอยู่
โอ้ใครดีขึ้นละบ่โอ้
โดย
บ่ได้เมื่อเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้ามื้อใดมีโอกาสก่อนสิเมื่อทางเฮือนน้องลาตีมื้อนี้เพิ่นมาล้างรถอยู่หนองนี่ <laughs> โย่ลงถิ่มอยู่โกนหนองเลยเป็นหยังเนาะ เอ้าคือบ่ฮื้อขึ้นขาส่งเปียกเลยอีหล่ะ
หมากหินแบบนี้อยู่แล้ว
โอ้ลอยด้วยจ้ะ
หน่อยก็ล้างรถแล้ว
<laughs> แม่นบ่โอ้พี่น้องเอ้ย ทางน้องลาตีถามว่าน้องผู้วงได้มาเล่นน้ำกันคือสีม่วนเนาะ
เพิ่นมาลิ้นหน้านี่ตลอดแต่เก่า
แม่นบ่เอ้อ
ล้างขี้ต้มออกก่อน
นี่ใครก็เจ้าสิเอากระซ้ำเด้อ
อืม
นี่
ล้างขี้ต้มมันออกก่อนล้างล้างมันเนาะ
ฟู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  ธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวสีซอยสีสีซอยทั้งน้องลาตีน้ำบ่สิไปตั้งกล้องไว้ใช่บัดนี้ <coughs> ขออนุญาตบาดคำพ่อแม่พี่น้องเป็นหวัดเป็นไอ เออทางอีหลากะ
พ่อต้องมาตากแดดมาลงมาแล้วกันบ่
บ่แม่บุญสิเมื่อไกลเด้แม่บุญอ่ะโอ้ลงไปแล้วนั่งลงดู <coughs> โอ้น้องลาตีเลิกว่าลาตี
คนหลับปันไดเฮาลงแต่เก่านะฮอดกลางกับประมาณเพราะว่าเฮานะเรียกเอิกเฮา
โอ้ น้องลาตีสิอาบน้ำ เย็นบ่
เย็นเย็น
โอ
น้ำร้อ้น ล้างรถตากแดดแล้วต้องอาบน้ำ
เดยโอ้เกิดบ่ใส่เหยียบน้ำเด้ออีหล่ะ โอ้ ทางน้องเพิ่นก็ได้ อืม แม่บุญฝากจะขั้นได้บ่รถแม่บุญกระเปื้อนซับ
ได้ได้
<laughs>
ล้างขี้ต้มออกก่อน ติดแห้งแบบนี้
เห็นบ่
ขี้ดินแดงหมักติด
ตอนนี้ทางแม่บุญก็สิไปเป็นผู้อันหดน้ำให้น้องลาตีเพื่อนพี่น้องเลย เฮาก็สิตั้งกล้องไว้ซะก่อน น้องพามีกะบ่ฮู้เพิ่นไปทางใดพี่น้อง
เลย
โทรคุยกันอยู่แต่เช้าพูไปหดน้ำให้น้องเพิ่นกัน
น้ำเฮาบ่
โอ้ตายตายเหยียบน้ำแล้ววันนี้ โอ้วันนี้
อายุเปล่าบ่ แป๊บหนึ่งเขาหดนี่ก่อนเดี๋ยวเขาตั้งน้ำมาจะหดใหม่ อาบน้ำให้รถ
ถอดกัน เห็นป่ะ บ่อาบอาบน้ำให้รถคนบ่อาบ
เดี๋ยวเขาสิอาบน้ำให้เบิ่งเด้อบัดมือ
เห็นป่ะ สิอาบแล้ว
บ่บัดบัดจบ
เออบัดสิจบบ่
บัดตอนล่างรถแล้ว
โดยโดย ล้างรถแล้วน้องละตีสิอาบน้ำให้เบิ่งคนนะ นี่ก็มาเล่นน้ำน้องลาตีพี่น้องได้โอกาส เวะมา เอาแล้วน้ำนี่ ได้น้ำนะตี
น้ำลายได้แทน
เบิ้งสีคนซอยคนก่อน ซอยทั้งน้องลาตี
หดเลยหดเลย เผื่ออันหดอันแบบกีดินมันติดเนาะ
แม่น
ติดแน่นอน
เออมัน
มันสะอาดนะ
อืม ล้างจักนิดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย พอให้มันเบามันบางล่างแล้วก็คือไม่ได้บัดนี้เนาะ
โดยเพราะว่า
ลองหิวน้ำกันเด้อหิวซอยกัน
โดย
ซอยลูกสาวกัน
เพราะว่าอันทางเขาเพื่อนเขากับเปื้อนเปื้อน มีแต่ขี้ดิน
เอาเดี๋ยวนี้ เอาใส่เลยเอาแฟบใส่เลย
รถ ย่างจากบัตรอันนั้นก่อนบัตรอันนั้นเอาขี้ดินออกหมดก่อน
โอ้ซอยเพิ่นน้องละตี มื้อนี้ก็มีแดดเนี่ยจักว่าฝนสิบ่ตกอย่าเฝ้าตกเด้อเมื่อฮอดเฮือนก่อนจึงตกฝนเนี่ย
ทางไกลสำหรับ
แม่น มีแต่อัน ตากฝนสองมื้อเลย มีวานนี่บ่ได้ตกมื้อนี้ก็ บ่ตกก็ยังไข้ได้มื้อนี้ตี
แข่งคนลายเจ็บหัว
โดยบ่สบายพร้อมเป็นหวัดเป็นไอพร้อมแล้ว
น้อย
เด้อขออนุญาตทับฟ้าส่งกันพี่น้องเลย เออเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
หดเลย
เอาอันนั้นใส่ตรงนี้
เอาอันนั้นมาก่อนเนาะล้างให้นะ
เออ โอ้ดูล่างเนาะ
หดเลย
เอาขี้ตมไปถือรถอีกแล้วนะเอาลงลงมาลงลง ผู้ลงยองใช่น้องผู้
เปื้อนเนาะ
แม่น
ล้างนี่ค่ะ
เอากะน้องละตีก็ล่างซอยหิวน้ำหิวยังเพื่อนนี่แหละพี่น้องเลย
โดยเนาะแม่บุญเป็นล่างรถซอยแม่พี่น้องมื้อนี้
โดย ก็เลยสิมานั่งแอนกันว่า สิถามทางน้องละตีเพิ่นเป็นจังใดอีหล่ะทั้งยูทูบยูทูบเจ้าคือบ่เห็นเอาคลิปลงช่วงนี้
อันแบบว่าอันอันนั้นแบบว่าอาจารย์อาจารย์บ่าวลาวเพิ่นนะ อ่ายืนยันตัวตนบ่บ่แม่นเนาะแม่นบ่
เอ็กซ์เอ็กเซนอีหยังนี่บ่
X สอง X เส้นบ่ <laughs> แล้วแบบว่าอันเฮาอันส่งแบบบัตรประจำตัวเฮาไปหั้นนะ
โอ
แบบเพิ่นเห็นแหละ
้
เพิ่นว่าอายุน้องลาตี้บ่อันบ่ฮอดสิบแปดสิบเก้าปี
โอ้อายุเฮาบ่ฮอดสิบแปด
โดย
เพิ่นเลยบ่
แล้วก็แบบ
บ่ให้เฮ็ดบ่ให้ผิดกฎ YouTube แบบนี้บ่
โดยแล้วแบบว่าอันกดเอาเงินออกบ่ได้หั้นนะ
อ๋อ
โด แต่ก็เลยบ่ได้เอาอันคลิปลง
โดยทั้งแม่บุญก็เห็นทั้งคลิปน้องพะมีเพิ่นมานี่ก็เลยมาถามทั้งน้องเพิ่น
โดยเนาะ แบบอ่าเฮาก็บ่มีอันนั้นบ่มีแบบอ่ะแบบจิตใจอารมณ์เนาะ
อ๋ออีหล่ะก็สู้ๆเด้อทั้งเที่ยอาจารย์เล่าวเพิ่นสิแก้ให้ได้ช่วงนี้อาจารย์เพิ่นยังบ่ว่างเนาะล่ะเนาะ
แบบว่าเฮาก็ โดย โดย อ่าอ้ายเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิขึ้นเหนือลงมาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นว่า
อ๋อหาอาจารย์เพิ่นอาจสิเฮ็ดได้เนาะ
แต่ก็ โดยเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่
ก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
รุ่นกันไปพี่น้องเอ้ยอาจสิได้อยู่เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเก่งอยู่แล้ว
ก็อัน โดยถ้าบ่ได้ก็มีแต่สิเปิด
ตั้งใหม่
ช่องใหม่
เปิดซ่องใหม่
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องก็รอติดตามทั้งน้องราตรีไปเนาะว่า
โดย จะสิว่าจั่งใด
ทางอาจารย์เพิ่นสิแก้ไขจังใดเนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้ทางน้องราตรีก็ผ่านเรียบร้อยแต่ทางแบบว่าผ่านกฎผ่านหยังเรียบร้อยแต่ว่าบ่ผ่านแต่ทางน้องราตรีอายุบ่ฮอดสิบแปดปีทาง YouTube เพิ่นบ่ให้
อ่าคือ โดย โดย
อันคนอายุบ่ฮอดสิบแปดปีเนาะคือเพิ่นเว้ามาเลยพี่น้องเลย
โดย
เฮาก็ต้องเอาใจซอยทั้งน้องราตรีเป็นกำลังใจให้น้องราตรีถ้าว่า
โดย
อาจารย์เพิ่นแก้ไขให้ได้ ก็ถือว่า ได้เนาะถ้าอาจารย์
โดย ถ้าเพิ่นว่า
อาจารย์เล่าเฮ็ดให้บ่ได้ก็
มีแต่ตั้งช่องใหม่
ถือว่าน้องราตรีนี่สิได้ตั้งซ่องใหม่ เฮาก็มีแต่ให้พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจน้องราตรีเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
สู้ๆแล้วล่ะเด้อ
โดย
อาจารย์เพิ่นต้องซอยเฮาได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ถามน้องเพิ่นได้ซำนี้เนาะเฮาก็บ่ฮู้หยังเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะ
โดย แบบว่าเฮาก็โทรศัพท์ก็ YouTube ก็ยังคือเก่าแบบถ้าเฮาเอาลงไปมันก็แบบบ่มีรายได้หยังเข้ามาหั้นนะ
โดย โดยเอาลงไปก็ลงไปซื่อๆเนาะบ่มีหยังโฆษณาโฆษณา
โดย ก็บ่ได้เลยก็เลยบ่ได้เอาลง
โดยก็เลยบ่ได้เอาหยังลงช่วงนี้พี่น้องเอ้ยน้องราตรีก็ยังรออาจารย์เล่าวเพิ่นแก้ไขให้ช่วงนี้อาจารย์เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นขึ้นเหนือผู้พี่น้องเอ้ยเมืองพีนเมืองนองเนาะ
โดย โดยเพิ่นว่าว่าเพิ่นขึ้นเหนือเพิ่นว่า โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
พาลงมาพุ่นแหละเพิ่นว่า
โดยไปสู่เด้อล่ะเด้อเดี๋ยวทางน้องเพิ่นก็ล้างรถล้างล้างก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
โดย
เบิ่งสิหวดให้บ่
หมดเลย
อ่า ช่วยน้องล้างรถกันมันพี่น้องได้มาเลย โอ้หอมแท้นี่ <laughs> อ้าวฮดฮดฮด เออพี่น้องเอ้ยทางน้องราตรีก็สู่เด้อล่ะเด้อ
โดย
ล้างคักแล้ว ล้างอาบให้แต่รถคนฉันได้อาบบ่
จังเลย
<laughs> หดเลยบ่หดเลยบ่น้ำนี่
หดหดเลย
คนบ่หดบ่คนนี่
น้ำหดก็ได้
บดอะไร
ได้แล้วเนาะก็พอแล้ว
ลงหิวไหมกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โดย
ซอยน้องมันกัน
ล้างข้างนอกแล้วก็ล้างข้างในนำ
เกือบพลาด ว่าล่างทางในมันเปียกเลยนะ
อืมเพราะว่าขี้ฝุ่นข้างในกะ
อ๋อ
มีแต่เฮาบ่หายถืออันนั้นมัน
เลย เออดูล่างแบบนี้คนคือกันเนาะถ้าบ่อาบน้ำเด็กขี้ไข่เกิบได้คนก็ได้
โดย
รถบ่ละ
รถก็คือคนคนก็คือรถ
รถก็คือกันกับคน เออ แล้วแล้วว่าล่ะวันนี้
โดยแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ตากมันแห้งจักหน่อยก็จังติดถ้าติดรถยันหัวเทียนมันเปียกยันมันติดยากเนาะ
โดย โดยโดย
แล้วเรียบร้อยพี่น้องง่ายพอออกมานี่สิลองอาบน้ำบ่บัดนี้
โดยเพราะว่าอาบน้ำก่อนฮ้อนแห้งล้างรถนะ
โอ้แต่ก่อนก็เคยอาบอยู่บ่อยู่นี่
โดยมาอาบอยู่พี่คูมือ
โอ้แต่ข้าวบ่ทันนั่นบ่
อ่าแบบอ่าผู้บอกผู้วงเพิ่นก็มาอาบนี่แหละไอ้ทงเพิ่นก็มาอาบนี่เบิด้
โอ้แต่ โอ แต่ข้าวตะกี้บ่
โดย
ค่ะมีน้ำมีในเลยบ่อาบบ่
เพราะว่า อ่าเพราะว่าอยู่พุ่นกับบางทีเขาก็มาอาบอยู่เพราะว่าน้ำก็ซื้อ
โอ
แบบเฮามาล้างรถนี่ก็มาล้างอยู่พี่เพราะว่าอยู่พุ่นก็
้ ประหยัดน้ำ
โดย
โอ
ซื้อน้ำก็แท่งละร้อยบาท
้ โดยโอ้น้องลาตีพี่น้องมึงเนี่ยประหยัด
บ่คุ้ม
ประหยัดน้ำพี่น้องเอ้ยมาล้างน้ำอยู่น้อง
โดยเพราะว่าเฮาเฮ็ดทานกะเพื่อสิได้เต้าหนึ่งแบบเฮาซื้อเสียค่านั่นค่านี่ก็เบิดไป
โอ้ แม่น แม่นแม่น
เฮาก็เลยมาล้าง
ประหยัดเอาน้ำเนาะฮู้จักแบบนี้ก็ดีได้อีหล่าเอ้ยฮู้จักประหยัดน้ำประหยัดใน
โดย แต่อยู่พุ่นก็ให้ยายเพิ่นอาบเพราะว่าเพิ่นไปไสบ่ได้หั้นนะ
โอ้แม่นแม่นเจ้าแบบมาอาบพี่ก็ยามันเนาะน้ำกะเฮาเคยอาบมาแล้วแต่น้อยพู
โดยเพราะว่าเฮาก็ โดยบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า น้ำอันนี้ก็แบบมีตลอด
<laughs> ถึงสิอาบน้ำอันนี้ก็ยังงามคือเก่าเลยพี่น้องน้องลาตีพู
โอ้ แม่บุญมักย่องนะพ่อพี่น้อง
<laughs> ป้าลงไปอาบน้ำไป
โดย
สิแล้วน้องลาตีเพิ่นสิละ
แม่บุญบ่อาบน้ำบ่
ว่าแม่บุญเมื่อไกลอาบบ่ได้แล้วย่านเปียกน้ำทาง พูทางน้องลาตีพี่น้องค่อยได้อีล่ะ
ลองเอาเกิดลงก่อน
อืม ค่อยๆเด้อลูก เลิกซ้ำได้ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยน้องลาตี
มาไหม
<laughs> ลอย
ตื่นได้ยังนี่แหละ
ลอยเป็นบ่
เป็นอยุแต่ว่ามันคาเกิบเฮาเกิบลงมามีขี้ต้มพ่อ้
โอ โล่มบ่
ผู้บอกว่าเกิบนี่ผู้อยู่
พูแล้วเนาะ
ขอโทษตึกเกิบไปก่อน
<laughs> เพิ่นสิลอยน้ำให้เบิ่งพี่น้อง แต่ก่อนทั้งน้องเพิ่นก็เคยพากันมาอาบอยู่นี่เนาะเพราะว่าน้ำก็ซื้อแพงน้องเพิ่นนะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิอาบน้ำในบ่อในหนองไปนี่ <laughs> โอ้ น้องลาตี โอ้
ตื้น
หมดเลยว่าน่ะ
ตื้น ตื้น
ว่าลอยมาได้ไหม พุ่นน่ะเพิ่นล้างรถแล้วเลยฮ้อนได้มาอาบน้ำเพิ่นน่ะ อยู่เฮือนก็อาบอยู่แต่ก็ประหยัดจังหน่อยเพราะว่าน้ำซื้อแพงทางน้องลาตีว่า อาจสิเป็นช่วงหน้าฝนสิได้อาบอยู่หน้าฝนตกอ่ะเนาะนาง
โดย
อืมผู้เย็นบ่บัดนี้
ยินอยู่
ล้างรถแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
มีสบู่อีหยังมาซัก
โดย บ่เป็นหยังเมื่อก็ล้างน้ำอยู่เฮือนอีก
โดย
อ่าบ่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  หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปลูกสาวกันพี่น้อง อ่าไปขึ้นพี่น้องเอ้ยแล้วทั่วบุดีเลยน้องเพิ่นก็สิเมื่อล้างน้ำอยู่เฮือนจังหน่อยเพิ่นว่า เหยียบน้ำเด้อ รถก็ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้กำลังใจทั้งน้องลาตีเพิ่นทั้งช่อง YouTube มันเดะสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
โอ้ลงไปล่างกัน เหยียบน้ำไหม อืมน้องราตรีกับน้องพามีพี่น้องเลยเป็นคนที่ขยันดุมันเพียรดุ ขยันผู้ใดได้เป็นลูกไผ่นี่ถือว่าโชคดี <laughs> ดุมันขยันเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เฮากะน้องกะล่างรถล่างหยังเรียนที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮากะสิขอโตวกลับสะก่อนบัดนี้ทางน้องละตีเพิ่นกะ เรียบร้อยอาบน้ำอาบในเรียบร้อยเนาะล่ะเนาะทางแม่บุญกะสิขอโตวกลับเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยสบายดี
มื้อหน้าสิแวะมาใหม่เด้อสู้ๆเลยล่ะเรื่องช่อง YouTube ของเจ้าเนาะถ้าอาจารย์เพิ่นต้องแก้ไขให้ได้เด้อ
โดย โดย
โดยโดยเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องราตรีกลับแล้วบัดนี้สบายด
โดย สีบายดี
โดย ทั้งน้องราตรีกับบ่กล้าติดรถย่านหัวเทียนเปียกย่านมันนั่นบ่ได้พี่น้องไอ้เพิ่นกำลังโย่ไปสบุญกะสิขอจบคลิปไว้สำนี้สะก่อนเด้อพ้อกันในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาลาไปแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ถ้าว่าสบุญผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี